ครับผมนายเฉลิมพลเสน่หา วันนี้จะมา present เรื่องการเมืองการปกครองสมัยสุโขทัย ขอบเขตเนื้อหา หนึ่ง การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย สอง รูปแบบการปกครองสมัยสุโขทัย สาม รูปแบบทางเศรษฐกิจสมัยสุโขทัย สี่ รูปแบบทางสังคมสมัยสุโขทัย ห้า ความสัมพันธ์กับต่างประเทศสมัยสุโขทัย สถาปนาอาณาจักรสุโขทัย หนึ่ง ก่อนการสถาปนากรุงสุโขทัย ดินแดนตั้งแต่ภาคเหนือลงมาเลียบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาถึงอ่าวไทย อยู่ใต้การปกครองของขมอญ ดินแดนตั้งแต่ปากน้ำโพขึ้นไปเป็นอาณาเขตสยาม มีเมืองสุโขทัยเป็นศูนย์กลาง และดินแดนส่วนใต้ตั้งแต่ปากน้ำโพลงมาถึงอ่าวไทย เป็นอาณาจักรละโว้ ครั้งอาณาจักรขอมเสื่อมลงในตอนปลายพุทธศตวรรษที่ สิบแปด กลุ่มคนไทยหรืออาณาจักรต่างๆของคนไทย ที่เคยตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมจึงตั้งตนเป็นอิสระ การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย เมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย มีเจ้าเมืองปกครองมีพระนามว่า พ่อขุนศรีนานำธง เมื่อสิ้นราชการได้มีบุคคลเข้ามามีอำนาจปกครองเมืองทั้งสอง พ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบันยาน กับพระสหาย พ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราด ซึ่งเป็นโอรสพ่อขุนศรีนานำธง ได้ชักชวนคนไทยผู้รักชาติบ้านเมืองทั้งหมดให้รวมตัวผนึกกำลังชิงเมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย จากของสบถโหลำพง ประกาศสถาปนากรุงสุโขทัยให้เป็นราชอาณาจักรอิสระ ประกอบพิธีอภิเษกพ่อขุนบางกลางหาว เป็นกษัตริย์ปกครองเมืองสุโขทัย ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทรชิต ใน คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ประกาศสถาปนากรุงสุโขทัยให้เป็นราชอาณาจักรอิสระ หนึ่ง ปัจจัยภายใน ได้แก่ มีผู้นำที่เข้มแข็งในสมัยนั้น ผู้นำที่กล้าหาญ มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม และรอบคอบสองคนซึ่งเป็นสหายกันได้แก่ พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราด และ พ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบันยาน ได้ช่วยกันรวบรวมคนไทย และกำลังเข้าต่อสู้กับขอม จนสามารถขับไล่ขอมไปได้ มีขวัญและกำลังใจดี การที่คนไทยมีผู้นำที่แข็งแกร่งและความสามารถหลากหลาย ทำให้มีขวัญและกำลังใจดี มีความเชื่อมั่นว่าจะเอาชนะขอมได้ ต่างก็มีความปรารถนาที่จะขับไล่ขอมออกไปเพื่อจะได้อิสระและมีความเป็นเอกราช สมบูรณ์จึงได้ผนึกกำลังต่อสู้และเอาชนะขอมลงได้สำเร็จ รักอิสระ คนไทยมีนิสัยรักอิสระ ไม่ชอบให้ผู้ใดกดขี่ข่มเหง ดังนั้นเมื่อพ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมืองได้ร่วมมือกันขับไล่ขอมเพื่อให้คนไทยได้รับอิสรภาพ บ้านเมืองมีความอุดมสมบูรณ์ เมืองสุโขทัยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเกษตรและการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์และจับสัตว์น้ำ ทำให้ทุกคนเข้ามาอาศัยสร้างบ้านเรือนจนเป็นชุมชนที่ค่อนข้างหนาแน่น เมืองสุโขทัยจึงพร้อมด้วยเสบียงอาหารและกำลังพล ข้อสอง ปัจจัยภายนอกได้แก่ ขอมมักจะรุกรานและแผ่อำนาจเข้าไปในเมืองอื่นๆ และต้องทำสงครามเสมอ ซึ่งเป็นระยะเวลายาวนาน โดยเฉพาะกับอาณาจักรจำปา กษัตริย์ขอมทำสงครามยืดเยื้อหลายรัชกาล ต้องเสียกำลังพล เสบียงอาหารและทรัพยากร และขาดชำรุบำรุงการสร้างเมือง ทำให้ต้องเผชิญปัญหาเศรษฐกิจ ประชาชนท้อแท้เหนื่อยหน่าย การที่ขอมขยายอาณาเขตออกไปไกล ทำให้ไม่สามารถออกไปไหนได้ ทำให้ไม่รักษาอำนาจได้ถาวร แม้จะแก้ปัญหาโดยตั้งเมืองใหญ่ให้เป็นศูนย์อำนาจ เช่น ลพบุรี สุโขทัย และการปกครองก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพ ในที่สุดก็ไม่สามารถรักษาอำนาจของประชาชนได้ ในดินแดนชาติอื่นที่ตนยึดครองได้ การสร้างปราสาทหรือเทวสถานไว้ประดิษฐานศิวะ ถึงเพื่อการบูชาและการสร้างสาธารณา กษัตริย์แต่ละพระองค์ ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ทำให้ขอมเสื่อมอำนาจ เพราะต้องใช้แรงงาน ทรัพยากรและเสบียงอาหารมากมาย ความอ่อนแอทางเศรษฐกิจทำให้ต้องเก็บภาษีจากประชาชนมากขึ้น ประชาชนไม่ร่วมมือกับทางทางราชการโดยเหตุนี้ อาณาจักรขอมจึงเสื่อม เปิดโอกาสให้คนไทยได้กำจัดอำนาจ อิทธิพลของขอมได้สำเร็จ ลักษณะการปกครองสมัยสุโขทัย การปกครองสมัยสุโขทัย เป็นการปกครองระบอบราชาธิปไตย ที่พระมหากษัตริย์มีอำนาจเด็ดขาด ในตอนต้นของการตั้งอาณาจักรสุโขทัย เป็นการปกครองแบบบิดาปกครองบุตร แต่ตอนปลายสมัยเป็นการปกครองแบบธรรมธรรมราชา และมีความสร้างความสัมพันธ์กับอาณาจักรอื่น ๆ เพื่อพัฒนาอาณาจักรอื่น ๆ ให้มีความรุ่งเรือง ลักษณะการปกครองสมัยสุโขทัยแบ่งออกได้สองระยะคือ หนึ่ง การปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น เริ่มจากรัชสมัยพ่อขุนศรีอินทราชิต ไปถึงสิ้นรัชสมัยพ่อขุนแผนมหาราช ข้อสอง การปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลาย หนึ่ง การปกครองสมัยสุโขทัย คศหนึ่งเจ็ดเก้าสองถึงหนึ่งแปดสี่หนึ่ง พระมหากษัตริย์ปกครองประชาชนแบบพ่อปกครองลูก หรือที่มีผู้เรียกว่าเป็นการปกครองในระบบปิตุราชาธิปไตย รูปแบบการปกครองเป็นรูปแบบการปกครองประชาธิปไตย คือพระมหากษัตริย์เป็นผู้ที่มีฐานะเป็นผู้ปกครองสูงสุด เป็นผู้ใช้อำนาจประชาธิปไตย